เช้าจ้ามื้อนี้สุขสันต์วันแม่เนาะจ้ะพี่น้องก็ขอก่อนอื่นยายโสก็ขออวยพรให้ แม่ๆทุกคนมีความสุขเนาะจ้ะเนาะ มีความสุขบ่สิว่ายายโสหายไปไสคือบ่ไปเก็บเห็ดให้เบิ่งว่าติว่า นี่แหละจ้ะพี่น้อง มื้อใดบ่ได้ไปเก็บเห็ดก็แปลว่าไปทำงานจ้ะแปลว่าไปทำงาน ก่อนอื่นก็เพิ่มพลังเพิ่มพลังกินกาแฟพี่น้องกินกาแฟก็จะ มีบักแตงโมบักแตงโมอันผ้าอันฟานไว้ในกล่องเมื่อวานนี่ กินบักแตงโมกับกาแฟเพิ่นว่าก่อนสิไปทำงานจ้ะ วันใดก็เป็นวันธรรมดาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ยายโสบ่ได้ยึดติดดอกจ้ะ บ่ว่าวันเกิดบ่ว่าวันแม่บ่ว่าวันวันอีหยังก็สร้างก็ทำมาหากินคือเก่าจ้ะ บ่ต้องไปยึดติดบ่ต้องไปอันนั้นดอกเนาะ คือเก่าซะ ไปทำงานไปทำงานหมู่ก็อัน สั่งเห็ดสั่งอันผลไม้พี่น้องสั่งผลไม้ผู้ละคนก็เอาเงินมาให้แล้ว มื้อใดว่างก็สิได้อันเขาเจ้าเอาเงินให้แล้วก็สิไปเก็บอันเห็ดใส่หนี้เขาเจ้าจ้ะอืม ติดติดหนี้โดยไม่รู้ตัวมันนะวะ <laughs> ผู้ใดยื่นเงินให้เอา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 จ้าบาทนี้ก็สิไปเก็บเห็ดไปตักผลไม้ใส่หนี้ได้บาทนี้เนาะอ่า โอ้ยเงินผู้ใดสิบ่อยากได้แม่นบ่ เธอเธอไปเก็บอันเห็ดมาให้ฉันให้เด้อเอาเงินมาไว้ให้ว่าซั่นเอาเงินมาอัน ปวนให้เฮาแหม หมู่อันหมู่อยู่หม้องทำงานก็ได้พ้องหัวหน้า สั่งเห็ดสั่งผลไม้ โอ้ยก็ทำงานว่างมื้อใดก็สิไปเก็บใส่หนี้เขาเจ้าก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้ะเด้อมื้อใด ปสิว่ายายโสไปจังไดมาจังไดออกจากป่าเห็ดเราไปไสปสิว่าอัปเดตชีวิตให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆจ้ะอัปเดตชีวิตประจำวันให้เบิ่งจ้ะว่ายายโสอยู่จังไดถ้าบ่ได้เข้าป่าไปจังไดติโอ้โดนแล้วเด้บ่ได้ตั้งกล้องเว้าแบบนี้พี่น้องโดนแล้วเป็นเวลาโดนแล้ว เก็บเห็ดก็ถูกใจแน่บ่ถูกใจแน่เนาะจ้ะเนาะผู้ลางคนก็มักบ่คือกัน ผู้ลางคนก็มัก เว้าผู้ลางคนก็บ่มักเว้าจังซี่นะคลิปเก็บเห็ดก็คันบ่ถูกใจผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อขอโทษขออภัยจ้ะ ก็พยายามสิเฮ็ดคลิปดีๆออกมานั่นล่ะจ้ะเนาะก็เฮ็ด ส่ำความรู้ความสามารถเฮามีส่ำนี้จ้ะ ความสามารถมีส่ำนี้เนาะเฮาก็เฮ็ด เฮ็ดตามภาษาเว้าซะบ่แล้วเนาะความรู้เฮาบ่หลายจังซี่นะ ก็คิดว่าอยากเฮ็ดคลิป YouTube อยากเฮ็ดอันนั้นอันนี้จังซี้อยากถ่ายทอด ชีวิตอยู่เมืองนอกให้เบิ่งจังซี้การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกให้เบิ่งจังซี้นะ ความรู้เฮาบ่หลายก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าบ่ถูกใจผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ นั่งเว้ากันจัก สี่ห้านาทีแล้วยายสุก็สิไปทำงานต่อจ้ะมื้อนี้เข้างานแต่เช้าจักหน่อยจ้ะตื่นแต่สิตีสี่ตีสี่กว่าๆเนาะ อากาศเป็นจั่งใดอากาศเริ่มหนาวแล้วจ้ะเริ่มหนาวแล้ว อืม ฮ้อนได้อยู่เดือนเดียวเท่านั้นสวีเดนเดือนสองเดือนอย่างเก่ง หนาว หนาวเข้ามาอีกแล้วว่าท่านโดนเดือน อีกเดือนหนึ่งก็สองเดือนก็หิมะลงอีกแล้วจ้ะ หน้าหนาวนี่มีอยู่หกเดือน อย่าว่าหกเดือนเด้อจ้า หนาวตลอด อย่างแท้ก็สิร้อนอยู่เดือนสองเดือน คันว่าร้อนเพิ่นก็ ยี่สิบสี่บ่เกินยี่สิบสี่ยี่สิบห้าองศาร้อนสุดจ้ะ อืม แต่แต่ยายโสมาอยู่สวีเดนนี่บ่เคยเห็นว่าแบบว่า ร้อนเต็มเดือนจักเที่ยเนาะ ก็ปรับไปตามสภาพอากาศนั่นล่ะพี่น้องเฮาอยู่จั่งใดเฮาก็ปรับตัวให้มันได้เนาะ อืมกินกาแฟไปทำงานก็จะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อพ้อกับคลิปเก็บเห็ดจะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบจ้ะขอบคุณขอบคุณผู้ที่กดติดตามทำใหม่และเก่าจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า